คามาหรือเปล่า
เออลุ้นให้เป็นคามานะคุณวิน
มันมีแต่คามาแล้วไหมคุณ
โอ้โห
มันเป็นคา ก็
ก็วันนี้เนาะเปิดอะไรครับคุณโอม
อ่าจะเป็นตัวกล่อง Topps Chrome
ครับ
Hobby Box นะครับ เป็นรุ่นยูฟ่าเนาะ ข้างในก็จะมีการ์ดมีลุ้นด้วยกันหนึ่งลายเซ็นนะครับ
ใช่ครับ
การันตีนะอันนี้ออกชัวร์
ใช่ ทั้งหมดมี สิบแปด แพ็คเนาะแพ็คหนึ่งก็มี
ครับ
สี่ ใบครับ
อ่าเราก็
ก็คือได้การ์ดกลับบ้านทุกคนแน่นอน
แน่นอนครับ เราก็เปิดมา สิบแปด spot เนอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะทำการสุ่ม spot เนอะว่าใครได้เลขอ่า
ใครได้ซองไหนไปอ่า
ใช่ครับ
A few moments later.
อุ้ย
อุ้ย
โดมินิก ซาโบซาไลครับ โอ้โห
มาใบแรกเลยนะครับ อ่า
ใบนี้ก็ดีนะ
ก็น่าเก็บเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ฟอร์มดีด้วยยูโรครับ
insert หรือเปล่า เฮ้ย
ต้องนาลีแอสนะครับ เป็นทีม
ถ้า
คามาหรือเปล่า
เออลุ้นให้เป็นคามานะคุณวิน
มันมีแต่คามาแล้วไหมคุณ
โอ้โห
มันเป็นคา
โอ้มาครับมา
โอ
เป็นโจก้าโบนิโต้นะครับ
้ อ่ายินดีด้วยครับ
คามาแวงก้าเนาะ
คุณวิน
อืม ลูกกี้ครับ
อุ้ย
ลิเวอร์พูล โอ้โห เคอร์ติสโจ
มาเคอร์ติสครับ
นใช่เลย มาครับ ใบแรก
อู
โอ้มาแล้ว
้มาแล้วหนึ่ง
จิโอวานนี่ เรน่าครับ
อ่า นี่ก็
ดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะ
อ่ารอ รอวันรุ่งอยู่นะ
ใช่ครับ
รอวันฉาย
ครับ
แดงมาเฟอร์จิลฟานได
เวอร์จิล ฟานได refractor ครับโอ้โหสวย
สวยงามครับ ไม่รันเนาะ และ rookie card อีกหนึ่งใบครับ
โนอาแลงครับ
เฮ้ยตัวนี้เขาหากันอยู่เหมือนกันนะโนอาแรง
ใช่ครับตัวนี้ก็ดาวรุ่งเหมือนกันครับจาก
ครับ
เอฟ ซี Bird ผมก็เก็บนะตัวเนี้ย
ครับ
มีเก็บลายเซ็นเก็บรันต่ำไว้นะครับ
ครับ ขอเป็น อุ
โอ้้ เมสซี่ครับโอ้โห
ย สวยครับ
โกลาโซ
เลโอเนล เมสซี่
มาใบแรกน้องกัส โอ้โห กรีนวูด มาแล้ว กรีนวูด
เหมือนจะรักกับเพจเราแล้วนะครับ กินวุฒ
<laughs>
คุณโสพลสวัสดีครับ
มาอีกแล้ว ไรเนอร์เจซุสครับ
อืม อันนี้ก็
ดาวรุ่งเหมือนกัน
อีกหนึ่งดาวรุ่งเนาะ
rookie card rookie ครับ
อาดิดาสเหรอโอ
มา ไลอันกาเวนเบิร์ครับ
้ย
โอ้โห
สวยครับ
สวยครับ
กาเวนเบิร์ด ไม่รันเนอะแต่ว่าเป็นใบเหมือนเป็นเกล็ดๆนะครับ
สวยนะ
สวยดี
สวยมาก สวยมาก เป็น refractor นะครับ
อุ้ยถุงเท้าเหลืองเหลืองจริงวะเนี่ย
Rookie ครับ
เหลืองโกอีกแล
<laughs> มาอีกแล้ว
้ว เหลืองหลอก
คามินเคลเลอร์นะครับ
กิน
อันนี้
อ่าโอ้ย
run ด้วยนะ
ของลิเวอร์พูลนะ
ทับร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เป็นนายทวารจากลิเวอร์พูลครับ
โอ้โหเหลืองหลอกนะครับ มาออกเป็นลิเวอร์พูล
<laughs>
<laughs> ขอไปตั้งตรงนี้มา
โอ้ ฟาติครับ มาแล้ว
ใบแรกเป็นฟาติเลยนะครับ
คุณณัฐพงศ์ ดาวรุ่งจากบาซ่าเนาะ
เฮ้ยโอ้ยเชลซีมาอีกแล้วโอ้ยบิลลี่
Rookie ครับมาแล้ว บิลลี่กิมัว
อยากได้ครับ วันนี้ผมประมูลแพ้ไปด้วยนะ ใบนี้เป็นใบใบเกรดนะครับ บิลลี่กิมัว
Rookie ครับ
อาควาลูกี้
เอามาดูไฮดาร่าครับโอ้โหจาก
เป็นอามาดูเดีย มาอีกแล้วนะครับไฮดาร่า
อาร์ บี Leipzig
เราเคยได้ลายเซ็นมาแล้วเนอะใบนี้
ใช่ครับ นี่ครับ ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
อ่า เป็นใบที่ร้อยยี่สิบสองนะครับ ของไลป์ซิกเนาะ เฮ้ยยูเว่เหรออู้
โอ้ มาแล้ว โรนัลโดครับ
คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
โรนัลโดเบสเนาะ
ซี อาร์ เซเว่น นะ เฮ้ยเฮ้ยใบใบหลังคืออะไรอ่ะ
ใบสุดท้าย
เฮ้ยน่าจะ
อ๋อ จิโอวานนี่ เรน่าครับ โอ้โห
สวยงามครับ เป็น Future Star
ยินดีด้วยครับ โอ้
อุ้ย
ฮาแลนด์ครับ
อุ้ยอุ้ยมาจริง
โอ้โห
หาเล่นมาใบแรกครับ เรียกเพื่อนมาเปล่า เป็น
กลับหัว
insert นะ เฮ้ยเออ
อ๋อถุงเท้าเหลือง
เหลืองจริงวะเนี่ย อุ
โอ้้ยฮาแลนด์มาอีกแล้วพี่
ย ถือว่าเลือกดีนะครับ
โอ้โห
คุณ
ได้เลือกดวงดวงของตัวเองนะ
ดวงแตกครับดวงแตก
ใบแรก โอ้โห มาแล้ว
โอ้ ยมาเรียงอยู่ตรงนี้นะ
เหลืองมาอยู่แบบติดกันนะ ยินดีด้วยครับ น้องจากได้จูดนะโอ
อืมจูดนะค้รับ
แล้วใบเคลียร์มากใบนี้
เนียบ
สวยสวยสวย
เป็นจูด rookie card ด้วยเนาะ
ใช่ครับ Rookie card มาอีกแล้ว โอ้โห จามามูเซล่าครับ
ซอง ซองนี้เป็นอะไรครับ
ซองฮิตอีกแล้ว น้องจาก
น้องจักรมานะ
ตัวนี้ก็เป็นดาวรุ่งนะครับ จากบาเยิร์นมิวนิกเนาะ
ครับ
เพิ่งอายุ สิบแปดเองครับ
เป็นเด็กเด็กเทพนะ
มาโอ้โหน้องน้ำ
ญี่ปุ่นเจอสเปนโอ้ เจเรมี่โดคูคูรับยินดีด้วยครับ
เจเรมี่โดก นี่ด้วยครับ ลูก้าโมดริกค้รับ
โอ มาอีกแล้วโมดริชสวยงามครับ
รันด้วยนะโอ้ยินดีด้วยครับพี่โรด
ทับ ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
หกสิบสี่ทับร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เฮ้ยอ่านว่าอะไรอ่ะ
มาลอสครับโอ้โห
มาลอสเหรอครับของชัตตาโดเนทนะ
ชัตเตอร์โดเนทครับพี่โรด
คือครับเอออันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะเป็นลายเซ็นที่เป็น
ไม่รู้จักเหมือนกันเนี่ย
refractor ด้วยหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับ Refractor
อ่า
Autograph
เขาเซ็นแบบว่าผมไม่เคยเห็นจริงๆนะครับใบนี้
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเนาะที่มาร่วมสนุกกันครับ
ครับ ยังไงก็ฝากติดตามเราไว้ด้วยนะ แล้วก็
ใช่
ด้านเล็กๆตรงนี้ในในในกรอบนะครับ ก็จะมีตัว Line Square เนอะเอาไว้
อ่าใช่
add แล้วก็
แคปจอแล้วก็สสสแกนเข้าไปก็ได้เนาะ
ใช่ครับ จะได้มาอยู่ในกลุ่มพวกเราเนาะ
ใช่ หรือว่าถ้าสแกนไม่ติดก็ทักแอดมินมาหลังไมค์ได้ครับเดี๋ยวจะ
ได้ครับ
add เข้าไปเนาะ
ยังไงใครใครมีข้อสงสัยอะไรทักมาถามในเพจได้ตลอดครับยินดีตอบทุกคำถามนะถ้าเราตอบได้
ใช่แล้ว ครับผม
<laughs> โอเคครับ งั้นก็
โอเค ลากันเท่านี้ดีกว่าเนาะ ขอบคุณมากครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ